เล่นต่อคำกันนะคะนักเรียน ลามะลิลานะคะ ลงท้ายด้วยสระอานะคะ อ่ะพร้อมกัน ลามะลิลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวผมนั้นชื่อแฮปปี้ ตัวผมนั้นชื่อแฮปปี้ ชอบกินขี้เวลาไปนา
เอาใหม่ ลามะลิลาให้โอกาสใหม่ต้นอะไรก็ได้ก็ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวผมนั้นชื่อแฮปปี้
อ่ะ
ตัวผมนั้นชื่อแฮปปี้ ชอบปวดขี้เวลาไปนา
ลามะลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
ขับรถยกล้อมันไม่ดี ขับรถยกล้อมันไม่ดี ขับให้ดีๆต้องไปขับที่กาญจนา
ต้องขับให้ดีต้องไปขับที่คาแทนาอ้าวลามะลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวผมเป็นคนอ้วนกลม
เออ
ตัวผมเป็นคนอ้วนกลมชอบกินลูกอมอยู่ศรีธัญญา
ชอบกินลูกอมอยู่สีธัญญาอ้าวลามะลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวฉันนั้นชื่อไอ้ฝน ตัวฉันนั้นชื่อไอ้ฝน ชอบกินขนมรสวานิลลา
เออชอบกินขนมรสวานิลาอ้าวลาวะนิลา ลามะนิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
ส่วนผมนั้นชื่อจีโน่
อ้าว
ส่วนผมนั้นชื่อจีโน่ ชอบกินพะโล้อยู่ในศาลา
อ้าวลามะลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวฉันอยู่ในทุ่งนา ตัวฉันอยู่ในทุ่งนาไปเก็บขิงข่ามาใส่แกงป่า
เออไปเก็บขิงขามาใส่แกงปลา ลามะลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ก็ให้ลงท้ายด้วยสระอา
อาหารให้กินน้อยน้อย
เออ
อาหารให้กินน้อยน้อย น้ำหนักเกินร้อยต้องลดแล้วนะ
น้ำหนักเกินร้อยต้องลดแล้วนะอ้าวลามะลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ก็ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวผมเป็นหนุ่มร็อกร็อก ตัวผมเป็นหนุ่มร็อกร็อกใส่หมวกกันน็อกไปพัทยา
ใส่หมวกกันน็อกไปพัทยาอ้าวลามะลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ก็ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวฉันนั้นเป็นสาววาย ตัวฉันนั้นเป็นสาววาย ส่วนลุงสมหมายกินยาพารา
ลงสมหมายกินยาพาราอ้าวลามะลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ก็ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวเขานั้นเป็นสาววาย ตัวเขานั้นเป็นสาววายชอบให้ผู้ชายรักกันฮา
ชอบให้ผู้ชายรักกันหาอ้าวลามะลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวฉันนั้นชอบไปเที่ยว
อ่ะ
ตัวฉันนั้นชอบไปเที่ยวแต่ไม่ได้ไปเกี่ยวข้าวช่วยคุณตา
แม่ชอบไปเกี่ยวข้าวช่วยคุณตาอ้าวลามะลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
ขายหมูกำไรดีดี
อ้าว
ขายหมูกำไรดีดี แต่ฉันจะไปบวชอยู่ที่ศาลา
แต่ฉันไปบวชชีอยู่ที่ศาลา ลามะลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา อ่าเก่งมากลงท้ายสระนักเรียนทำได้ดีมากนะคะขอบคุณค่ะ